ก็จะลำบากนิดนึงครับ เอารถกระบะมาซื้ออะไร อะไรไม่เท่าไหร่หรอก มาดูที่อยู่หลังกระบะ ที่มันลำบากที่สุดก็คือกระจกบานหน้า เอ๊ะผมปกปกเห็นเฟี้ยงสิเดี๋ยวนี้ผม
ตกเจ็บเที่ยงครับ
กระจกบานหน้าแล้วก็ เอาไว้ข้างล่างสิ
กันแตกครับ
กันแตก มาดูว่าจะรอดไหมถึงบ้าน เพราะว่าเราจะเอาอันนี้ทับ
บ่รอด
จากนี้ไปฮอดบ้านปลอดภัยตอนเอาลงเหนือ จังเลยเจ้าจะท็อป ที่ความกำลัง ใจเลย เออกันไป
นี่แหละคือสมข้ามือ <laughs> นี่สมของแท้นี่แม่มได้กลับไปบ้านได้ขายลังอีกต่างหาก
โอ้ยเอาขึ้นหลายเถอะวันนี้
นี่เดี๋ยวใส่นั่งกัน
มาซื้อไฟหลังคา กันชน
บ่บ่แตกดอก
แล้วเสียจูก็ใจดี
ที่เราบ่บ่แตก
บริจาคกระจกแตกให้เราหนึ่งบาน พร้อมขา กระจังหน้า แล้วก็แก้ม เออ
แกมนอกครับแกมนอก
แก้ม นั่นละประมาณนั่นละประมาณนั่นละแต่ว่าเฮาหนาเอาไปพุ่นไหมเอาหนาเอาไปทางพุ่น
แกมใส่เดียวเนี่ย นี่อันนี้ง่ายขึ้น ง่ายขึ้น
มันทับกระจกดิมันทับกระจกเอาเอียงมาหันละถึงแล้ว
บ่ได้หรอกเอาเอาใกล้นี่เลย
เอาไกลเลยดิ
เขาว่านี่ง่ายขึ้น
โอ้ก็มีโนมัติคือเก่าเนาะ
อันนี้ละง่ายแบบ
เออนั่นละนั่นละนั่นละถึงแล้วเออนั่นละ
ง่ายนี่มันจะออก
ห่วยห่วยไฟถ่ายไฟถ่าย เห็นปะ
ง่ายแบบมันไหนเราก็มัดเอา
บ่เห็นกับมุด
มันจะบ่ทะเลาะบ่
อันตราย
เด้
จาน
จับ
รอรอบนี้บ่ได้หรอก
เอาเสียงว่ามัน ไอ้ไล่นี่ก็
ง่าย
เออไงรถ
บ่มีบ่มีบ่มีน้ำหนัก
เออมันมีน้ำหนักเอาไฟโค้งหลังคาไปใส่ทั้งนั้นบัดนี้
ทับทับกลางเลยบ่เป็นหยังดอกมือ
อยู่เดี๋ยวนี้สำรวจแก้ไขเหรอเดี๋ยวนี้ ไม่
รับหลายคน
มาลุ้นกันว่าถึงบ้านจะออกแดงหรือออกดำ
บ่หนักดอก เบาๆ
นี่บ่หนักดอก
แดงเนาะ
เออกะสิบ่ขี้แห้งดอกตีหัวของมันเป็นตาแตกก็ได้
ญาติญาติกระเด็นอยู่
โอ้ยเราบ่ขี้แห้งหรอก
ตะกร้ากระเด็น ตะกร้ากระเด็นนี่ก็บ่แม่นคนขับหรอกนะมันคือผู้ขับคนนี้
เสียจูให้แก้มแก้มอ่าเจ็ดอย่างดีนะ เจ็ดอย่างดีเลยแต่ว่ามีรอยไหม้ตรงนี้นิดนึง แต่แก้มสวยมากเลย
เดี๋ยว เราไปเลี้ยงกิริตนั่นสิ
อืม
เฮ้ยเสียจูมาหยัด
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเลี้ยงกิริต
แล้วก็ กระจัง
โอเค
แล้วก็อุ่นนุนนี่ไป
ไปพี่
สองอย่าง
ไปไป
ดูตะไคร้ดินี่ โอ้ ว่าล่ะเหล่า แหนบข้างละยี่สิบตัว <laughs> เชื่อผม <laughs>
เอา
เก้ากันไพ่เลย เต้ ก็เลยไปต้มกันไพ่เลย ไปตัวเต้ตกแก ดูนาโพ
โอ้ยมีพะยังมีไอติมเบียร์สดป่ะ
เอาตอนนั้น
เอาแบบที่มาใส่เบียร์
ตกแกงานหลายใส่ไปตรงรถรถเนี่ยมันไปตู้ไพ่
อ่า
ตัวต้น
ขอบคุณทีมงาน ส้มคามือครับวันนี้ ผมก็จัดเบียร์ไปเบาๆเลย
โซ่บ้านไหน
สองขวดกับอีกสี่ห้ากระป๋องนี่แหละ อย่าลืม อย่าลืมบอกด้วยเหรอมีคาเบียร์แต่ไว้โศกโศกนี่ไปเลยนี่
ปากกาตัวไว้อยู่ไหนครับเบียร์ท่านหมดตู้แล้ว
หมดตู้ไปแล้ว
เดี๋ยวมาตู้ครับ
จังหวะนี้
ถึกก้น โอ้บอกมาเลย มันส่งหวานสิดอก
หมอจะมีฝ่ายรถหรอก
เป็นหยัง
พอกันเอามากินอยู่เออ หยอดหยอดเลย
คุณแม่เอาไปกันคุณแม่กันกันชนที่ไปหัวกันกับฝาไทยเห็นไหม
โอ้ยมันบ่ บ่สีถลอกดอกมัน
โอ้หรอกครับ กันกระจกขอกระจกแล้วข้างกับข้างกว่า
เออเข้าไปแล้วที่
ซ้ำบ่มีน้ำหนักกดหากระจกจะไปมัด
ย่าว่า
ชีวิต
หยอกไปหยอกมา
มันก็บ่ให้มันเดินหนามาตำกระจกซื่อ
อืม
ทำไหลมันใส่กระจก
มีอยู่สองอย่าง
คันกระจกตัวนี้บ่แตกกระจกตัวนี้ก็แตก
เสียท็อป
เออกระจกรถเลยเอาจัดไป
ทำมันไหลมาใส่ตัวนั้น
เสียท็อปได้กระจกฟรีหรือว่าเสียจุยฝากระจกไปทิ่มให้ <laughs> ขับแห้งก็เอากระจกไปทิ่มให้
บ่ได้ขับแห้งปานนั้น
มัดได้เสียงเต้มัดได้เสียข้างล่าง
เตะฝากไปนั่น
เออมัดได้เสีย
ฝากไปนี่ไปนั่นเตะด้วยตัวนี้
เออห้อยห้อยขึ้นมาห้อยขึ้นมามามัดใส่ปลายเสียกสีแดง
เตะตัวนี้ไปเอาตัวนี้ไปความเตะด้วย
เอาปลายเสียกเตะไปมัดใส่เชือก
มันจะแตกหรือเปล่าฮะแต่ว่าข้างล่างเป็นยางนี่เนาะยางรถหกล้อเฮาว่างไว้
แม่นครับยางรถครับได้ยางพร้อมเส้นนึง
โอ้โศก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 
ได้ยางไปปลูกต้นมะนาวอีก
เดี๋ยว
แล้วนี่ปลูกต้นหูกระจงมา บัดนี้มันกำลังขึ้นหน่อยนึงเอายางไปวงไว้กะว่ามันใหญ่แล้วให้มันอยู่ในวงยางพอดี
แต่ว่าตัดถึงสองต้นแล้ว
โอ้ยอันนั้นมันเป็นเดินกว้างมันต้องมีแน่ล่ะ
ก็เขาจะลุก
บ่มีห่มอยู่ โอ้พี่ใหญ่
ยางมันกินกล้วยมันเศร้ากล้วยหายมั้ง
ยัง สร้างบ่
ก็ตัดไปแล้ว เห็นมันสุกว่านมาที่ยางมากินอยู่เหรอ
โอ้วันสิยังมากินกล้วยข้าต้นน่ะ
ลูกค้าต้นเสียหลามกินได้ก้อนหมูอ่ะจังเสียหลามเห็นก้อนหมู เสียหลามเด็ด
มีหลายอย่างมากมายครับอยู่ในร้าน อะไรแต่งต้องคิดถึงจูเนียร์อะไรแต่ง วาล์วลมทุกยี่ห้อ นะครับ ใครอยากได้วาล์วลมไปทำเบรกมือเบรกมือลมอ่ะใครที่เป็นเบรกยิฟฟี่ อยากทำเบรกมือลม นะครับ น้ำมันเครื่อง ถังน้ำมันมือสองนะครับมีทุกยี่ห้อ ไฟ ของอยู่ใกล้บ้านราคาถูกครับนำเข้าจาก โรงงานผู้ผลิตโดยตรง พัดลมก็มี กรองอากาศเมกานะครับมีเป็นเหล็ก สิบล้อ ตัวนี้แล้วก็มีที่ใส่บังตอล็อกกี้ นี่ โชว์น่อง แต่ลม หม้อกรอง ท่อไอเสีย นี่มาดูท่อไอเสียไม่ว่าจะเป็นแฝดห้าแฝดสี่แฝดสาม เยอะไม่ใช่มีแค่แค่นี้นะ อยู่ข้างหลังเดี๋ยวพาไปดู นี่ก็เป็นนวมพวงมาลัย มีขากระจกชุดขากระจกครับ พวกครอบ น็อต นะครับใครที่ไม่อยาก เสี่ยงในการสั่งของทางออนไลน์ก็จูเนียร์อะไหล่แต่งครับสี่แยกทางพาดชุมพลบุรี ตรงที่เขาขายรถกันเยอะๆนี่นะครับขากระจกจอจานมีทุกรุ่น ข้ออ่อนนี่สำคัญที่สุด สามนิ้วข้ออ่อนสามนิ้ว ท่ออ่อน แก้มข้างล็อกกี้มีทุกอย่างให้เลือกสรร สปีก็มีเดี๋ยวพาไปดูคลังอะไร นี่ครับท่อ ข้างกระจก ล็อกกี้แบบหนา เนี่ยผมต้องอุดหนุนแกนะเนี่ยอันเนี้ยถ้าล็อกกี้เสร็จ ท่อ เวลา ท่อ ท่ออ่อนพวกเนี้ย คือสำคัญที่สุดนะใครเปลี่ยนได้ให้เปลี่ยนผมขอบอกไว้เลยท่อพวกเนี้ยมันจะแตกอยู่ตรงหลบมุมพวกเนี้ย มันจะแตกทีนี้เวลาเครื่องมันดิ้นน่ะมันจะอ้าออกแล้วดูดฝุ่นเข้าไปเวลาเรา เทดินอย่างเงี้ยหรือว่าออกจากบ่อ มันจะอ้าออกปุ๊บแล้วก็รีบดูดฝุ่นเข้าไปพอเครื่องรันเครื่องธรรมดามันก็หนีบเอาไว้ เราก็จะไม่รู้เลย ถ้าอยากจะให้ดีนะครับนี่ ซื้อพวกนี้ไปใส่ ถ้ารถเราหลายปีรู้สึกว่ามันล้าว ซื้อพวกนี้ไปใส่ไม่ไม่ไม่แพงนะ พร้อมสายรัดทุกตัวมีแถมให้ไปด้วย ทุกรุ่นเดก้าเมกา อ่าโรบอคอป มิตซู ดูดีนะครับมีหมดสั่งได้ครับ กระจังหน้า กันชนนี่คลังอะไรอยู่ตรงนี้แล้วก็พื้นเหยียบใครที่มีปัญหาเรื่องฝุ่น นะครับอยากได้พื้นเหยียบ สั่งได้เลยเสี่ยจู นะครับ พื้นเหยียบ กรองอากาศ ใครอยากได้กรองอากาศมี แล้วก็ใครอยากได้เทอร์โบ รถใครเทอร์โบพังนะครับ เจ็ด อี แปด อี Robocop นะครับกล่อง กล่องควบคุมเครื่องกล่องควบอ่ากล่องควบคุม ระบบไฟในรถ สี่ เอช เค หก เอช เค แปด อี เจ็ด อี มีหมดนะครับ ปั๊ม ปั๊มโซล่า เจ็ด อี แปด อี สี่ เอช เค หก เอช เค มีครับแล้วก็ไฮไลท์สำคัญอยู่ตรงนี้ นี่รับเช็คหัวฉีดนะครับโดยเสี่ยจู เขามีเครื่องเช็คนะครับเป็นล้านนะครับราคา เช็คหัวฉีดไฟฟ้า นี่ ตอนนี้เขากำลังเช็คอยู่จะเป็น น่าจะเป็นพวก แปด อี นะตัวนี้ไม่งั้นก็ หก เอช เค เขาจะเช็คให้ครับ เช็คให้เลย คุณก็สามารถ เอามาเช็คได้โดยที่ว่าไม่ต้องไปไกลนะ มีทุกอย่างเช็คหัวฉีดก็ไม่แพงครับเนี่ย ต่อไฟฟ้าเข้าไปก็เดินราง พวกนี้ครับคลังอะไรแก้มข้าง ฝาครอบล้อ อู้เป็นอาณาจักรบันไดข้างอะไรเต็มไปหมด สายเกียร์สายคันเร่ง แหนบมือสองก็มีแหนบใหม่ไม่แพง ตัวละหกเจ็ดร้อยนี่แหละ โอเคครับขอรับโทรศัพท์ก่อนเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ เสาธงก็มีเนี่ย จานกดแผ่นคลัตช์มีหมดครับ